สวัสดีครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันพันโหดครับผม มาดูหกล้อสายโหดครับคลิปนี้ครับจะโหดสมชื่อหรือเปล่า ล็อกกี้สีขาวมาแล้วครับ รอดไม่รอดครับรอดไม่รอดครับ โอ้ ดันยาวเลยอย่างนี้ ดันยาว ถึงจุดหมายครับ จุดหมายนั้นก็มีโกเปโก้ เอส เค สองร้อยครับ รอรับดินอยู่ เทลงหลุม พิกัดปากทางบ้านดงพองครับ ตำบลดงพองแคนดงบุรีรัมย์ติดกับ ลานมันทรัพย์ธนากร ลานมันลานไม้ เรียบร้อย นี่คือเสียเทพ เสียใหญ่จากบ้านแสนสุข ชุมพลบุรีสุรินทร์ มารออีกเพียบ เสียเจมว่ายังไง เดินหน้าเข้ามาเลยครับ โอ้ โอ้โหได้เสียวได้เสียว จุดนี้ครับได้เสียวครับ นี่ครับดูทางเลยครับ เริ่มแล้วครับเริ่มแล้ว จอดรออีก สองคัน ไปแล้วครับ มันจะมีลื่นหน่อยๆครับ โอ้โอ้ โอ้ สุดยอดสุดยอด ไล่ต่อตูดกันเข้ามาเทเลยครับ แบคโคนี่ขุดแทบไม่ทัน โว้อยู่เลยครับ อยู่เลย ลงหลุมครับ เอียงด้วย โอ้อันตรายอันตราย ท้าย ท้ายติดดินเลยครับ ยกไปเนี่ย โอ้ล้อหน้าลอยล้อหน้าลอย โอ้โห โหดแล้วครับ โหดสมชื่อแล้วครับ รถดำพันโหด โดนแมคโครเข็นออก เริ่มเละหมดแล้วนะครับทางเข้าเนี่ย วิ่งเหยียบดินที่ถมใหม่ๆเนี่ยนะครับ อ่ะเก็บ เก็บดินที่มันร่วง ออกจากถนนหนทางก่อน โว้อยู่เลยครับเสี่ยเหวย อย่านะอย่านะเรียบร้อยครับ เรียบร้อย <laughs> เสี่ยเหวย เสี่ยเหวยเรียบร้อยแล้วครับ <laughs> บอกแล้วครับว่าจะต้องไม่รอด เทเลยเทเลย ยกยก ทางเละหมดแล้วครับ ถอยเข้ามานี่ว่าแล้วมันจะต้องอยู่สักคัน อยู่จริงๆครับ แล้วก็เป็นทางด้านของเสี่ยวเหวยครับ อ้าวดูสิจะโชว์พลังออกได้หรือเปล่า พยายามจะดีดตัวเองครับ ก่อนที่แมคโครจะมาถึง ขึ้นหรือเปล่า ไป โอ้ไม่ขึ้นครับไม่ขึ้น โดนจนได้ครับงานนี้โดนจนได้ <laughs> เสียเวย โดนดันตูด เอาดินออกจากฝาท้ายก่อนครับ เพื่อให้ฝาท้ายนั้นปิดสนิท เพราะว่าถ้าดันเลยนี่ฝาท้าย บิดงอพังหมด นี่ครับคือ เทคนิคเคล็ดลับของคนขับแมคโครระดับมืออาชีพ ยกเลยครับ โอ้สุดยอดสุดยอด ไปแล้วเสี่ยวเวย เคลียร์ทางครับเคลียร์ทางครับ เคลียร์ทางก่อน อ้าวพักกันก่อนครับเดี๋ยวค่อยชมกันต่อ สวัสดีครับ